สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณป้อมคนมองข่าว ได้มีการโพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจ ลงในชุมชน YouTube โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า สวัสดี ทั้งลำเรือ อาการจุกใน อิ่มดีไหมครับ อิ่มจุกจนแจวไม่ออก ทั้งลำเรือ ทราบคำตอบ ของคำถามดีแล้วใช่ไหมครับว่าเพราะอะไร โชคไม่เข้าข้างเสียเลยนะครับ แม้จะพยายามเต็มที่แล้ว เรือแจวกับมือเปล่า ผู้โดยสาร กับความลวง เด็ดดวงจุกใจ สบายดีไหมครับ จำคำผมไว้ ไม่มีประโยชน์ใด หลงเหลือให้พวกคุณ แม้ละอองฝอยน้ำกระเซ็นครับ ทั้งลำเรือ แจวไม่ได้ไปไม่เป็น วันนี้ไม่บอกว่าได้ประโยชน์ จากการแจวเรือหน่อยเหรอ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า สุดยอดครับ ชื่นใจครับ ขอให้น้องได้รับความยุติธรรม ขอบคุณและชื่นชมแอดนะครับ ที่ทำคลิปกระชับได้ใจ ได้ใจความ และมาสัมพันธ์ กับจำเลย ที่ต้องไปศาล พร้อมทั้งทนายในวันนี้ด้วย นอกจากอาการจุกใน ที่แอดบอก อาการข้างนอกก็ฟ้องครับ ขอบคุณคุณปอมมากนะครับ ที่นำพฤติกรรมในการสืบพยานวันนี้ ของท่านทนายและจำเลยว่าเป็นเช่นไร ออกมาสื่อให้เห็น และเข้าใจถึงผลของการทำงานของทีมท่านอัยการว่า เป็นที่น่าพอใจมาก จริงด้วย มือเปล่ากับความลวง จะมาสู้กับความจริงได้อย่างไร คงมึนและมึน คิดไม่ถึงสินะจำเลย งานนี้คนแจวเรือคงแอบยิ้มเพราะยังไงก็ได้ค่าแจวเรือแต่จำเลยนี้สิ คงจำต้อง กล้ำกลืนน้ำตา ให้ไหลเข้าข้างใน อย่างเจ็บปวดเพราะตัวเองก้าวพลาดมาตลอด คนแจวเรือถึงกับถือดอกไม้มาส่งคืนจำเลย ช็อตนี้ บอกได้เลยว่า เอาคืนไปเถอะ ฮ่าฮ่าฮ่า อย่างที่เคยหลุดปากในเรือ ไม่ยอมให้ถึงจุดหมายง่ายๆ ยิ่งพายวนไปวนมา ใครได้ประโยชน์ ก็คนแจวเรือไง เก็บค่าโดยสาร ได้หลายรอบ กดหัวใจให้ล้วนๆนะครับคุณป้อม เต็มร้อยไม่หักนะครับ สุดยอด กระชากความจริง ความชั่ว ความเลว ความใจดำอำมหิต จำเลยออกมา และออกมาครับ หมากไหนก็เดินไม่ได้ หมากไหนก็เดินไม่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า ดิ้น ก็ไม่ได้ ฝืนยิ้มเป็นทางออกสุดท้าย คนข้างหลังทนาย ยืนเถิกยนฟังทนายแถลง หน้านิ้วคิ้วขมวดเฉียว มีความสุขนะ ฉีกยิ้มออกมาหน่อยได้ไหม ใช่ค่ะ คิ้วผูกโบหนักกว่าเดิม แม้ว่าในรถ ต่อหน้ากล้อง ยูทูบเบอร์ จะฝืนฉีกยิ้มเต็มที่ ฮ่าฮ่าฮ่า ดูอาการแล้ว อาการหนักมากนะเนี่ย แจวเรือไปไม่เป็น บอกหน่อยสิจำเลย แจวไม่ไหว แจวไปข้างหน้า ทางก็ตัน จุกจน ต่อไปไม่ไหว เรือหนักมาก ระวังเรือจมนะจำเลย สุดยอดมากครับ ข่าวดีของวันนี้ ขอบคุณแอดมาก อาการหนัก ออกหนักมาก คืนนี้จะข่มตาหลับไหมหนอ จำเลย สะใจ จัดจัดเลยทีเดียวเชียว จำเลยไม่บอกทางที่ถูก และไม่พูดความจริง ก็ต้อง หลับหูหลับตา แจวไป แบบไม่มีจุดหมายปลายทาง แบบหาทางออกไม่ได้เลย ดูแต่ละคนออกมาตั้งแถว ยิ้มแย้มกลบเกลื่อน เนียนเชียว ไม่เอาไม่รู้ไม่พูด ไม่ตอบ คงไม่ใช่คำพูดของเด็ก น้อยแล้วใช่ไหมจ๊ะ แต่เป็นคนแจวเรือ ที่พูดคำพวกนี้แทน ฮ่าฮ่าฮ่า อยากจะโยนดอกไม้ทิ้ง ก็กลัวจะหน้าแหก ถือไว้แก้เกอ อาการออกทะลุห้องมาก แต่ที่งงคือลูกจำเลย สอบพยานโจทก์ แทนที่จะสอบพยานจำเลย แล้วงี้ทิศทางบวก หรือลบกับจำเลย อุ๊ เจ็บแป๊บ จำเลยทั้งสอง เจ็บอกด้านซ้าย เด็กๆ พยานโจทก์ทั้งสอง คือน้ำตำใจ สุดที่จะทรมาน ไม่เคยมีข่าวลูกตัวเอง เป็นพยานให้อีกฝั่ง เคสนี้นี่แหละ เจ็บปวดไหมล่ะ เริ่มต้นเข้าหน้าฝน ให้ระวังพายุใหญ่ กำลังจะมา ตั้งรับให้ดีนะคนแจวเรือ ตายแล้ว คืนนี้จะนอนหลับไหมจำเลย กินไรลงไหม พยายามกินนะ ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นห่วง กลัวกระอักเลือด ช้ำใน ซะก่อน ยังมีอะไรอีกเยอะ ดูหน้าหมองคล้ำนะ แจวไม่ได้ ก็เลิกแจวซะ ลองเดาครับ คนแจวเรือกับผู้โดยสารเรือ ใครจะกระโดดน้ำก่อน ครูจันศรีมองไม่เห็นถึงการ เลิกแจวเลยค่ะ มีแต่ดัน จะดันทุรัง แจวแบบไร้จุดหมาย จนเรือล่มทั้งลำไปเองค่ะ แอร์เย็น แต่ยังน้อยกว่าความเย็น ระเยือกถึงขั้วหัวใจ ที่ได้รับฟังคำตอบใช่ไหม เรือแจวไม่มีใบพาย ก็จะล่มนะ ถ้าพายุเข้า ตายทั้งลำ นี่แค่ ในตกธรรมชาติ ก็เซแล้วเรือ ฮ่าฮ่าฮ่า รอรับผลกรรมได้เลย ใครก่อกรรมเอาไว้ ก็ต้องได้รับผลกรรมนั้น นี่ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ